เชื่อหรือไม่ว่าเส้นหนึ่งเส้นที่ออกมาจากปากกาของเราสร้างสรรค์ได้มากกว่าที่คิด กับวิธีวาดภาพกวางเรนเดียร์ทั้งตัวให้ดูมีชีวิตชีวา โดยใช้เส้นเพียงเส้นเดียว เริ่มต้นจากการวางภาพรวมของกวางเรนเดียร์ เช่นหาง ลำตัว ส่วนหัว เขา และขา เมื่อได้ภาพรวมของเราแล้วก็ใช้ปากกาไมโครสเกลที่มีคุณสมบัติกันน้ำได้ คุณภาพดี ตอบโจทย์ทุกงานศิลป์ เริ่มต้นจากจุดไม่ซับซ้อน อย่างเช่นหางที่สามารถลากไปยังส่วนอื่นๆได้สะดวก ลองแวะเติมรายละเอียดในส่วนของคอ เพื่อเพิ่มความน่าสนใจ และลากต่อไปยังส่วนหัวเติมในส่วนของตา จมูก และหู เพื่อให้โครงหน้าสมบูรณ์ ต่อด้วยการวาดเขาแบบโค้งและแตกแขนงออก จากนั้นให้ลากเส้นมาวาดส่วนล่างกันบ้าง โดยวาดขาหน้าข้างหนึ่งก่อน ก่อนจะวกกลับขึ้นไป และลากเส้นลงมาวาดขาอีกข้าง ลากเส้นไปวาดขาหลัง ให้เป็นกวางที่สมบูรณ์ เชื่อมต่อกันในเส้นเดียว แต่ความต่อเนื่องยังไม่จบ เราสามารถลากเส้นรอบๆตัวกวาง สร้างสรรค์จินตนาการของเราได้อีก และนี่คือผลงานที่สร้างจากเส้นเพียงเส้นเดียว ดูแล้วถูกใจ อย่าลืมนำวิธีดีๆแบบนี้ไปทำตามกันนะคะ